หยังล่ะดุกดิก
มีมันบ่แม่นน้ำโอ้ยมันเอาน้ำเย็นไหมข่อยเบิ่งลูก เมื่อมันมันชงกาแฟเอาน้ำเย็นใส่แหม
เอาคือบ่ส่งฟังน้ำฮ้อนบ่ ส่งผิดฟังบ่
จับเบิ่งเอา
บ่ได้ส่งฟังน้ำฮ้อนบ่
แล้วต้องมาเดินมวยมาอยู่ข้างขวาแล้วไม่ได้ หัวดู
น้ำฮ้อนสีแดงตัว เอาสิเป็นหยังกาแฟเย็นกันเลยตัว
เอาส่งไหม พ่อเอกกิน
โอ้ยเอาแก้วใหม่เลยก็ได้
พอพอเอากินพอ
เอาน้ำฮ้อนใส่เด้อ
ผ่อนไม่มาก ไม่เป็นไร
แต่ว่าหัวร้ายแม่
นี่จะว่าอันนี้มันชงเย็นได้อยู่บ่วะ อเมริกาโน่นี่มันชงเย็นได้บ่
บ่หูกัน
มาได้หนูกินหอยอะไร
ว่า
เงาะมังคุดสตอครับ จาก เจ แอน เพิ่นซื้อมา
แต่ว่ามันสิท้องอืดบ่ว่ากินอันกาแฟ
เพิ่นติดมุงลวดให้มุงจีบกะ ถ้าคิดเป็นเงินกะ หลายบาทครับ เพิ่นติดให้ฟรีครับ โอ้ยหลายหมื่นเลยเนาะถ้าคิดเป็นเงิน